แล้วแล้วแต่เพิ่นสิคิดแหละ
อ่าคุณพ่อสวัสดีค่ะ
พ่อซักสวัสดีครับพ่อซักมาแวะทักทายคุณพ่อซักเนี่ยพ่อซักเนี่ยนำโชคให้เซี่ยวเพิ่นให้พ่อเรื่อง
ครับครับ เออ เออ <laughs>
จะได้กับพ่อคือได้ยินข่าวว่าโอ้เขาเจ้าฝากลอตเตอรี่ก็ได้รางวัลว่าซั่นฝากไปซื้อก็ได้
<laughs> ให้ผมฝากเลยจักสองร้อยนะครับ
ฮะ
นะให้ผมฝากสื่อนั่นไหมเด้อ
<laughs> เป็นมืออยู่เด้
<laughs>
ครับ
เออ
แม่นอยู่บ่พ่อ
ฮะ
เขาเจ้าฝากซื้อ
คนเคยมีโชค
แล้วแต่คนสิคิด
เนาะพ่อ
ครับ
เออ
ค่ะ เป็นจั่งใดพ่อคือว่าแล้วแต่คนสิคิด
เอาแล้วแต่คนสิคิดแล้วแต่ผู้สิเชื่อบ่เชื่อกันนั่นแหละ
อืม
ครับ
มันเป็นจั่งใด
เออ
คือหมานแท้
มันน่ะเป็นอยู่หั่น
อืม
เออ
พอก็
แต่
แสดง
ถือว่า
พอแล้วก็ลงบ่ได้คือเพิ่นนี่เด้
ครับ
แสดงว่าอั่นผู้ไปซื้อนี่ก็หมานอยู่เด้
เออ เออ
เนาะนะคะ
หมอนั่นมันก็เคยซื้อนำนำแจนั่นนะ
ค่ะ
เคยซื้อนำแจ อันบักลาอันหกสี่แปดมีบ่ว่าเสี่ยวฝากซื้อว่าหมู่บอก
ครับ
ฝากซื้อว่า
ค่ะ
มีอยู่อีพ่อว่าซั่นนี่มีสามใบว่าซั่น
ค่ะ
อันมันเป็นใบเด้ว่าซั่น
อืม
อีพ่อเลือกเอาโลดว่าซั่นเจ้าของก็โอ้ว่า
อืม
เจ้าของบ่มักเจ็ดเนี่ยเอาเจ็ดแปดสองนี่ล่ะว่า
ครับ
ค่ะพ่อ
หกสี่แปดนี่ล่ะว่าก็เลยได้ไปให้เพิ่นเออ
ก็ไปซื้อมีเส้นให้พ่อ เลยโชคดี
คือพ่อซื้อให้สองใบแม่นบ่แต่มันถูกใบหนึ่งบ่
ซื้อ ซื้อใบเดียว
อ๋อซื้อใบเดียว
มีสองใบอยู่สามใบอยู่เลขใบหั่น
ค่ะ
เราเลยอยากได้เป็นชุดมันได้บ่มีหั้นนะ
ครับ
อ๋อ
เราอยากได้เป็นชุด
ค่ะพ่อ
บ่มี
ป้าทำไมหยิบมันฮะหยิบใบเดียวถูกวันที่สอง
<laughs>
เอาอีหลีเนาะหนูหลงเงิดหนู
เออ เออ
ที่จริงเลขไทยสี่แปดเป็นหลายใบอยู่
ยอมรับ
มีมีสามใบ
ครับแต่ว่าทั้งงานมันคือกัน
อืม ทั้งหน้ามันบ่คือกันเด้เลขเออ
ครับมันมันครับเพิ่นแยกเนาะครับเนาะ
เออ
มันเด็กสุด
ค่ะ
แต่ว่าพ่อน่ะมักเจ็ดมักเจ็ดที่แล้ว
ครับ
พ่อได้ซื้อนำเพิ่นบ่เลขท้ายสี่แปด
บ่บ่ซื้อ มันบ่มีวาสนา มันว่า
อา
มันบ่อยากได้รางวัลที่สองบ่
<laughs> อีพ่อมีวาวาสนาแต่รางวัลที่หนึ่งสงสัย
<laughs> อัน เอออะก็เลยอัน เอ้ยว่ะ
<laughs> ค่ะ
ถูกให้แจ้ถูกโลดว่ะ
ดีใจนำเนาะพ่อเนาะ
ดีใจนำตั่ว
ค่ะ
ดีใจ
ค่ะ
แล้วก็บ่เรียกเรียกร้องอิหยังเดะก็ไปหาแจ้ก็ได้
ค่ะ
ครับ
เออโอ๊ยให้เราจักสิบบาทซาวบาทบ่พอบ่เป็นคนจั่งซั้นเดะ
ครับ
อืม
บ่เป็นคนจั่งซั้น
เชื่ออยู่
เอออีหลีเดะเออ ได้คือภูมิใจ
ค่ะดีใจ
ครับ
ภูมิใจนำหมู่โลดเออ
นำบ่ค่ะพ่อ
ครับ
ดีใจนำเพิ่นเนาะ
ย้านแต่หมู่บ่ได้เออย้านแต่หมู่บ่ได้เท่านั้นแหละเออ
ค่ะ อืม
บ่คือลางคนเดะโอ๊ยกินนั่นแหน่กินนี่แหน่หือพ่อบ่ว่าเดะ
<laughs> ครับ
บ่ได้อยากอันปานนั้นเนาะพ่อเนาะ
บ่บ่กิน
แสดงความดีใจนำก็ถือว่าเป็นน้ำใจเนาะค่ะเนาะอืมแม่นความอีพ่อพี่น้องเราอย่าไปมักโลภหลายบ่ดีดอกเนาะค่ะเนาะ
ดีใจเออ เท่านั้นแหละเออ เออ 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 ถ้าไปกินลาบกินก้อยบ่หือจั่งซั้นพ่อก็บ่แม่นพ่อเป็นคนจั่งซั้นเนาะ
ครับ
เออ
บ่ได้กินเหล้ายาปลาปิ้งปานนั้น
แต่ฟอกไตอยู่ซุมื้อก็ลงสิตายอยู่ <laughs> สิไปโลกินแนวซั้นบัดเนาะ
<laughs> ค่ะ
เออ
บ่ได้โหบปานนั้นเด้ว่าติพ่อ
บ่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 
ค่ะ
บ่บ่เป็นคนจั่งซั้นอืม
แสดงว่าอีพ่อก็มีน้ำใจนะคะพี่น้อง
มีแต่ความดีใจเนาะครับเนาะ
เออมีแต่ว่าเขานั้นดีใจ
อื
ครับ
ม
ดีใจนำหมู่พวก
หมู่เขาเว้าโอ้คือบ่ขอนำหมู่นำพวกจักสิบบาทซาวบาทหือบ่บ่บ่เออสลึงหนึ่งก็บ่ขอเรานี่ว่ะเออ
บางคนผัดอยากให้เฮาขอเนาะ
เออ
เฮาผัดบ่อยากขอดีใจนำเพิ่นเนาะ
โอ้ยดีใจนำเพิ่นเนาะ
ค่ะ
สิไปขอเพิ่นอิหยัง
ค่ะ
เออ
ดวงไผดวงมันพร้อมเด้เนาะพ่อเนาะ
ให้เพิ่นเออเออเออ
ค่ะ
แสดงว่า
เงิน อืม
จับหมานเติบเนาะครับเนาะ
หมานเติบอยู่เจ้าของก็ได้เออ
ครับ ครับ
ก็สิเป็นอยู่กับคล้ายๆกับว่าละลาวนี่อยู่กับอันไก่คุณพ่อพร้อมนะ
เออ
แล้วก็เป็นดวงมันพร้อมบาดนี้เนาะ
เออ เออ
เกิดปีเดียวกันอยู่บ่ครับ
นะคะ
เกิดปีเดียวกันบ่
บ่
อ๋อคนละปีอยู่
แกแกสิเกิดก่อนพ่ออยู่
ครับ
หมู่สิเกิดก่อน
ค่ะ
เออสิเกิด
เกิดมา
อืม
ก่อน
นับถือกันเป็นเสี่ยว
เออเป็นหมู่บ่แม่นเสี่ยวแล้วหมู่
อืม
ครับ
เดียวกันพอมาอยู่บ้านนี่ก็มาอยู่แกก็มาลึงกัน
ครับ
แกก็เที่ยวออกเที่ยวก็เออ
ไปมาหาสู่กันเนาะครับ
เพิ่นฝันบ่พ่อเพิ่นเล่าให้ฟังบ่เพิ่นเล่าให้ฟังบ่ตอนเพิ่นบอกให้ไปซื้อไหมคะ
จักจักแกว่าจั่งใดแกมักตัวนี้
มักตัวนี้ให้ไปซื้อตัวนี้
อืม
เออ
ก็เลยถูกรางวัลที่สองบ่พ่อ
เออ ว่ารถลูกชายมาเด้อ
เนี่ยโอ้ยผมเกิดขยับไปโดน
นี่รถมาแล้ว สั่งให้เป็นหลังนะพ่อเนาะ
เออ
ค่ะ
เราก็จักสิไปมื้อใดเนาะ
ค่ะ
บ่กล้าอยู่อีกฮอดห้าสิบปีดอก
<laughs> เอารางวัลใหญ่ซะก่อนเนาะ
<laughs>
เอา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 ฮอดร้อยล้านเนาะพ่อเนาะ
เอออยากได้แต่ร้อยล้านไปนั่น
ค่ะ ที่พ่อเย
เออ
ยืนหยัดเอาเสียงอย่างที่ไหน
เอออย่ามันเหยียบอันนั้น
โอ้อยากได้ร้อยล้านค่ะพี่น้องเดี๋ยวนะคะ
เออ อืม
อันที่หลังมักใหญ่เพราะว่าเฮือนอันนี้ก็เงินถือเลขเนาะพ่อเนาะ
เออ
สิบสองล้านบ่พ่อ
สิบสองล้านมันเหลือจักบาทหักหกหมื่นเนาะ
<laughs> ค่ะ
หักหกหมื่น
สิบสองล้านหักออกหกเปอร์เซ็นต์บ่
หกหมื่นด้วยเหรอ
โอ้สามเปอร์เซ็นต์
เหลือสิบเอ็ดล้านนะ
มัน ล้านมันจุดศูนย์ตัว
บ่
มันศูนย์เปอร์เซ็นต์ตัวเขาอ่ะ
อ๋อ
ครับเหลือสิบเอ็ดล้านสี่แสน
คือว่ามัน แล้วหมดทุกแนวนะ
อืมอืมหักให้เบิดหักค่าอันภาษีเขา
อิหยังแล้วหมดนะบ่ให้มีหยังนะ
อืมอืม
คือจั่งว่าเงินนั่นบัดนี้เหลือจากหั้นสิเข้าบัญชีมาใช้ได้บ่มีหยังเลยนะ
ค่ะพ่อ
เออเราเขาเว้าจั่งซั้นเขาบอกเรา
อืม ค่ะ
ไผขอหยังก็บ่อยากให้ก็แล้วแต่
หัก
อืม
ให้พี่ให้น้องก็บ่มีผิดกฎหมายเขาบอก
<laughs>
ครับ
<laughs> เขาบอกว่าจั่งซั้นนะ
ก็สิตามนั้นเนาะค่ะเนาะ
เออ
จะไปซื้อหยังจะไป
เออ
เงินถือเลข
ทำบุญกับบ่ไผว่าเนาะครับเนาะ
เออ เออ
เงินโศกเงินหมานอยากเอาไปเฮ็ดหยังก็ได้
เออมันเหลือเท่าใดบุล่ะ
แล้วแต่สิทธิ์ผู้ผู้ถือนี่ล่ะ
เออเหลือจากอันสิบเอ็ดล้านนั่นก็ปลายมันจักแสนบุล่ะปลายมันจักแสน ก็เลยเอาแต่ปลายมันนั่นล่ะใส่กระเป๋ามา
ค่ะ
ไว้ใส่น้ำทางบ่พ่อ
เออพอได้ใช้นำทาง
บ่ได้ใช้
ครับ
พ่อบ่ค่อยใช้ดอกเบิ่งแล้ว
บ่ใช้
เลาเป็นคนบ่ค่อย
เราบ่ อั่น
ใช้จ่าย
เราฮอดบ่บายส่ำนี้
ให้ลูกเบิดเนาะ
ให้ลูกไผ่ใส่กระเป๋ามัน
ค่ะ
มา มาฮอดขอนแก่นเราก็ไปนอนบ้านอยู่ขอนแก่นตื่นขึ้นมาก็เอาดูกเมียเข้าธาตุ
ค่ะ
ครับ
อันแนวเฮ็ดทำบุญเลยเนาะค่ะเนาะ
เออลูกเมียเข้าธาตุ
ค่ะ
แล้วก็เลี้ยงพระเลี้ยงหยังแหน่เฮ็ดสังฆทาน
ทำบุญเลยเนาะครับเนาะ
เรียบร้อยแล้วก็
ทำบุญเสร็จสรรพ
จะกลับมาพี่
ทุกอย่างแม่นบ่พ่อ
เออเลยมาซื้ออั่นบิ๊กโพกินขวดหนึ่งหมดสมัยแต่ก่อนเรากินบิ๊กโพ
ค่ะ
ทางออกมาขอนแก่นนี่
ค่ะพ่อ
ครับ
เออมาเงินให้กูจักร้อยก็ว่ากูซื้อบิ๊กโพกินจักขวดเดียว
<laughs>
ครับ
หายาก
เงินถูก
ของ
เนาะ
เลขว่า
ดื่ม
หายากเนาะคืออีพ่อเนาะ
เออ
ได้เงินมาให้ลูกให้เต้าเนาะ
เออ
เอาไปใช้ไปสอย
อืม เออ
หลังๆมาบ่ได้ฝันเกี่ยวพ่อ
ลูกก็เป็นคน
ฮะ
รถคันแดงบ่ได้ฝันเกี่ยวอีกบ่
ฝันดูโพดลงว่า
ครับ
เออปีนั้นห้วยถูกหมดปีลงว่า
ครับ
ค่ะ
สองตัวสามตัวหน้า
ครับ
สามตัวหน้าอันสองตัวหลังน่ะ
อืม
ครับสามตัวหน้าสามตัวหลังมันมันก็ออกบ่อยเนาะครับเนาะ
เออ เออถูกเทื่อละหมื่นเทื่อละใด
งวดนี้เด้อพ่อ
ฮะ
จับเลขหมานให้ เอฟ ซี ไปเลขงวดนี้ อยากได้เลขหมานนี่นะ คือจับให้พ่อเลอะอันเรื่องนี่แหนะ
โอ้
เอาเลขหมานให้ เอฟ ซี แน่
จักได้หมู่ฝากแล้วนี่เงิน
ค่ะ งวดนี้มีฝากอยู่บ่
ฮะ
ฝาก
แน่ตัวใดแล้ว
เพิ่นได้ตัวใดครับ
หมู่เดียวกันนี่แหละเออ
วันนี้ แต่ว่าบ่แม่นพอเลิกเงินเนาะ
ตัวใดครับ
บ่
โอ้เพิ่นใส่เพิ่นใส่ความเฮงของพ่อไปซื้อ
เออ เออ เออ
คนดวงดีคนมีโชค
ซื้อนำกัน ว่าซั่นเอานำกันเด้อว่าซั่น
โตได้ค่ะพ่อ
อิหยังล่ะสามสองสองว่าซั่น
สามสองสอง
เออ
โอ้ครับ
สาม
เออ
มันจะเบิ่นจังสิบ่
เออ
สามสองสอง
เออ
สองสองเด็กเบิ่น
สามสองสองนะคะท่านผู้ชม
เออ เออ เออ
อาต้องหางลอตเตอรี่เนาะครับเนาะ
เออเอา
ต้นหนามันสินำโชคมาทีหลัง
<laughs>
<laughs> คิดมักจั่งใดก็ซื้อแล้วนี่
ครับ
ผู้ฝากนี่เพิ่นฝันบ่พ่อเพิ่นฝันอยู่บ่เพิ่นเล่าหยังให้ฟังบ่คือว่าซื้อตัวนี้โลด
ฮะ พ่อนี่นะฝากฝัน
โอ้คุณพ่อฝันเอง
ค่ะ
เออพ่อฝัน
ฝันว่าจั่งใดคะพ่อ
ครับ
พ่อฝันว่ากบกินเดือน
อืม
อืม
พ่อได้ยิงปืนใส่เขาว่าซั่นโอ้ว่าซั่นปืนก็แปดว่าซั่น
ครับ
เขาว่าบ่แม่นว่าซั่นเขาว่าสองสองก็สองตัวสองก็สองนำกันพ่อก็สิซื้อนำกันนั่นแหละเออ
อ๋อ ครับ โอ้ในความฝันเถียงกันบ่ครับ
เออ เฮ้อ
เถียงกับเพิ่นบ่
บ่แล้วอัน
ผู้ใดมาบอก
มื้อเช้านี่นั่งคุยกันนี่แหละ
อ๋อ ฝันแล้วจังมาโซกัน
อ๋อ
มาโสกัน
พ่อเล่าฝันให้ฟัง
ครับ
เออพ่อได้ฝันว่ากบกินเดือนว่ายิงปืนใส่กบ จักมันเป็นอะไรมันตี
กบ
กบกินเดือน
กบจักโตพ่อ
เออกบตัวเดียวแล้วเนาะ
กบจักโตค่ะ เอ้า
กบตัวเดียว
กบ กบกินเดือนคือตีเป็นสามสองสองงงอะ
จักแล้วมันมักเลขสามสองสอง
อ๋อ
พอจะเลิกก็ไปซื้อรถมากก็ถือสามสองสองอ่ะเลขรถเรา
ทะเบียน
เอ้า
แน่บ่ครับ
เออเลขรถเราได้โชค
รถปิกอัพเราซื้อไป
นะ
ซื้อแล้วเพิ่นว่า
อะรถปิกอัพเพิ่นซื้อไป
เออซื้อแล้วซื้อรถเก่า
อ๋อเพิ่นเลยซื้อรถมือสอง
มาแจ ไม่แจหยังนี่ล่ะ
อ๋อเพิ่นอยากได้รถมาใช้งาน
ครับ
ใส่งาน
ครับแก่เฟื่อง
ค่ะ
ของเราบ่คนไปคือพอเนาะ
แก่ใหม่ ครับ
ค่ะ
เออพอจะเรื่องเราก็ลูกเรา
อืม
ขี่ไปให้ไปหน้า
ค่ะ โอ้ยก็ดีตัวเนาะ
เออเข้าป่าเออ
มีรถใส่บุกเบิกมันก็คักตัวพ่อ
เออใครก็ซาเล้งตัว
ค่ะ โอ้เพิ่นได้รถมาใหม่เพิ่นก็ไปซื้อเลยแม่นบ่
ฮะ
ทะเบียนรถเพิ่นก็ถูกติ
จากแล้วเราบ่ทันรู้จักดอกจักเราจังไหนแหละ
บ่ อืม
แต่ทะเบียนรถเพิ่นน่ะก็สามสองสองบ่ครับ
เราบ่ เออ
อ้าวสมาตรงกับความฝันเพาะ
อย่าว่าเนี่ยหมู่มันว่าเอ่อสามสองสองว่าซั่น
ครับ
ตัวนี้ละให้ไปซื้อใจตรงกัน
ตัวนี้ล่ะเราซื้อรถ เออ
เอาเด้อบาทนี่กบกินเดือน ตีเป็นสามสองสองโอ้ยงงอยู่เด้อพี่น้องค่ะ
เออบ่บ่คือหมู่ดอกแต่เราอั่น
อ๋อตีบ่คือหมู่เนาะ
คนคนอื่นเขาสิกบเป็นเก่ามันจังซี่ไหมครับ
อืม
<laughs> กิ
เอาพี่น้อง
<laughs>
น
ตีเป็นตัวใดลองเบิ่งเด้ออันนี้บ่ได้ว่าขัดดอกแต่ว่าเฮาเว้าสู่กันฟัง
เออ
ครับ
ซื่อๆ
เออ
เพราะว่าแต่ละคนมันตีเป็นคนละลัทธิบ่คือกัน
อืม เออ
เนาะพ่อ
เออ
อืมแต่คุณพ่อตีสามสองสองนะครับ
เออ
อืม
แต่ว่าซอยกบขนาดนี้เจ้าของก็ได้
แล้วก็ครับ
เออโอ้ซอยขนาด
ครับ
ซอยจั่งใดพ่อ
จักแล้วยิงปืนยิงหยังยิงว่าซั่นยิงซอยกบ
โอ
ครับให้เพิ่นคายออก
ให้มั้น ให้มันคายออก
ครับ
เออซอยเดือนนั่นบ่ซอยกบ
ยิงปืนให้
อ๋อ
เออยิงซอยกบโอ้ซอยเดือน
กบกินเดือน
เออมันก็เคาะกะมังก็หยังเนาะบ้านเราเนาะมันจั่งซั้นเนาะ
ครับ ครับเคาะกะละมังตีปี๊บ
เออจั่งยิงปืน
ผู้ใดมีปืนก็ยิงปืน
เออ
ให้กบคายเดือนออก
แต่ว่าเจ้าของซอยขนาดนอนอยู่หั่นแหละฝัน
อ๋อเดือนยิ่งกบเนาะ
เออ เออบ่เคยเข้าในเรือนจักเทื่อเดะ
ฟันก็ฟันอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
เออ <laughs>
เอาตีเอาพี่น้องสามสองสองว่าสันอีพ่อว่านะคะพ่อสมศักดิ์นะคะ
เออ เออ เออ